กับด้วยก่อนน้ำก้าใบ ไหวกันละลิ เหมือนคนกระหาย ที่ได้ดื่มน้ำก็เต็มอิ่ม แล้วลูกกึกกึกคือกระเปี้ยกระเป๋ากล้วยอะไรล่ะลูก คันพ่อและแม่เดินมา ลูกกาไม่ก่อ ได้กะชี้ให้ดูเอ๊ะนี่กล้วยกานีนี่มาได้ยังไงหรือใครเอามาให้หรือคนเอามาโยนกิน พ่อกำเองกอบอี กำให้คนกันก็หัวเราะแล้วมันก็กลายไหมคะ พ่อก็คำอย่างเนี้ย ลูกกล่าวกาม ก็กล้วยกายาปู่ย่าคือก้นกำลัง ยิ่งก้นละกำลังลุ่นอย่างนี้ ค่ะใบ ที่ลุ่นลิ้นทิ้งอีกไม่กี่วันก็แก่ใบใหม่แล้ว พ่อแม่ลูกไม่เห็นอีกนั่นแหละ ที่พ่อ พูดคำว่ากะใบกินใบกล้วยประกบเข้าหากัน เหมือนคนอุโห ไม่อยากกัน เลื่อนน่ากลัวเย็นนั้น พ่อกับลูกช่วยกันปลูกกล้วยพ่อกับใบกล้วยก็เขี่ยบ้านเหลือแค่ใบอ่อนก็ว่าลุนลุม ก็มีปุ๋ยคอกอกันลูกกล้วยกุดดินทีนั้นลูกก็คุ้มพ่อขาหอมกระดูก กานีน้อย ก็นี้เองค่ะหอม ก็ทำให้เป็นคนใหญ่ ที่สุดในโลกเลยลูกกาโม ควบเวลาไม่เกินเดือนกานีน้อยดูแข็งแรงและเกิดโตอย่างรวดเร็ว ลำก้นอวบใหญ่ไม่มีริ้วรอยก็กำหล่นเหลือ แกน่าแปลกที่กาบกล้วยกันละกะ มีกี่แดง มีกิ้นมีกี่แดงเข้ม ขนาดนิ้วหัวแม่มือประกบ ก็แก่ปลายกูกึ่งคลูน